สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง FragrancePhilia กันเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของ Montblanc นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ Montblanc Signature EDP นะครับ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ทางแบรนด์เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ สองพันยี่สิบ นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหอม ผู้หญิงของ Montblanc ที่เปิดตัวมารุ่นล่าสุดด้วยนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับมี perfumer อยู่ด้วยกัน สอง คนนะครับ ก็คือคุณกิยุมฟราวิกนีแล้วก็คุณนาตารีกราเซียเซโตนะ น้ำหอมตัวนี้นะครับมี top note นะก็คือ clementine นะครับ clementine เนี่ยก็คือเป็นส้มชนิดหนึ่งนะครับ จะมีรสหวานนะครับ คือผลเนี่ยมันจะใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นส้มที่ไม่มีเมล็ดนะ ผิวมันจะเรียบๆ มันๆ เงาๆ นะครับ คือรสมันจะหวานกว่าพวก tangerine แล้วก็ mandarin orange นะครับ ต่อมานะครับใน middle note ก็จะมี ylang ylang นะครับ ก็คือดอกกระดังงานะ แล้วก็มีดอกแมกโนเลีย แล้วก็ดอก peony นะครับ ก็คือดอกโบตันนั่นแหละ ต่อมาใน base note นะครับ ก็จะมีวานิลา white musk แล้วก็ benzoin ก็คือกำยานนะเนาะ น้ำหอมตัวนี้นะครับ คือ packaging เนี่ยขวดเขาอะออกแบบให้เหมือนกับ inkwell อะครับ คือเป็น เหมือนกับขวดที่ใส่น้ำหมึกอะครับ ขวดน้ำหมึกของทางแบรนด์ Montblanc เขาอะนะ คือ Montblanc อะถ้าเรา เอ่ยชื่อ Montblanc อะเนาะ คือเราจะคุ้นเคยกับพวกปากกาคลาสสิกนะครับ ปากกาลูกลื่น ปากกาหมึกซึมอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ คือขวดเนี่ยจะเป็นแบบ เหมือน ขวดน้ำหมึกที่เวลาเราจะใช้อะเราจะต้องเอาเป็นปากกาที่คล้ายกับ เขาเรียกว่าปากกาขนนกอะครับ แท่งจะยาวๆเนาะ แล้วก็ปลายด้ามมันจะเป็นขนนกใช่ไหม เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องเอามาจุ่มกับ น้ำหมึกในขวดแล้วก็เขียนนะครับ อืม อ่ะเปิดมานะครับ ผมได้กลิ่นส้มนะครับ อย่างที่บอกคือเป็นส้มที่ให้ความ fresh นะ แล้วก็ เป็นส้มที่ออกแนวส้มหวานนะครับ คือกลิ่นส้มเนี่ยไม่ไม่ได้มีความเปรี้ยวนะครับ จะออกไปในทางหวานมากกว่านะครับ แล้วผมก็เหมือนได้กลิ่นวานิลานะครับ จาก base note ที่มันตีขึ้นมานะ อืม เป็นกลิ่นที่ดูสะอาดนะครับ เป็นกลิ่นที่ดูแบบ ดูแบบยังไงล่ะ เป็นมวลที่ดูเบาๆอะครับ ประมาณนี้นะ ดมแล้วก็นึกถึงสีขาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็นึกถึงสิ่งของที่มีน้ำหนักเบาอะ ประมาณ พวกคอตตอน พวกสำลีฝ้ายนุ่นอะไรประมาณนี้เนาะ หรือแม้แต่ขนนกนะครับ คือมันดมแล้วจะนึกถึงสิ่งของที่มันแบบปลิวลอยไปตามลมอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนดอกไม้ในที่นี้เนี่ยอ่ะคือเป็นดอกไม้ที่กลิ่นไม่ได้แบบแรงแล้วก็ฉุนนะครับ ผมเนี่ยจะได้กลิ่น รู้สึกว่าน่าจะเป็นกลิ่นของดอกแมกโนเลียนะครับ บวกกับอีแรงอีแรงนะ เป็นกลิ่นที่ดูสะอาดนะครับ แล้วก็ คือ character ของผู้หญิงที่จะใช้กลิ่นนี้นะครับ จะเป็นผู้หญิงที่แบบ ดูนุ่มนวล ดูอ่อนโยนนะครับ ดู อ่อนหวานอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลิ่นเนี้ย ตอนผมฉีดครั้งแรกอะ่ะ ผมนึกถึง สิ่งสิ่งหนึ่งอะนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอย่าว่าผมนะ คือผมนึกถึงยาธาตุน้ำขาวอะครับ คือกลิ่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนยาธาตุน้ำขาวเป๊ะนะ แต่คือมันมีกลิ่นบางอย่างที่ทำให้มีความคล้ายคลึงอะครับ คือยาธาตุน้ำขาวอะมันก็จะเป็นยาที่ออกแนวแบบ milky tone หน่อยใช่ไหม คือมันจะเป็นน้ำ สีขาวข้นๆใช่ไหม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันมีโทนแบบ milky tone เหมือนกันนะ ออกแนวแบบกลิ่นนมๆเนาะ แล้วก็ ยาธาตุน้ำขาวอะมันจะมีกลิ่นที่ เป็นกลิ่นเย็นๆอะไรบางอย่างอะพวกเมนทอลหรือสักอย่างหนึ่งอะถ้าท่านผู้ชมเคยกินอะจะรู้นะว่ายาธาตุน้ำขาวเนี่ยมันจะมีรสเย็นๆกับ ดูแล้วมีเหมือนออกแนว herbal ขึ้นมานะครับ แต่คือตัวเนี้ยตัดโน้ตที่เป็นเย็นๆกับโน้ต herbal ออกอะนะ ก็คือจะคล้ายมีความคล้ายคลึงกับยาธาตุน้ำขาวอยู่นะครับ อืมคือไอ้ความ milky tone ที่บอกไปเมื่อกี้ผมว่าน่าจะมาจากไอ้ตัววานิลาบวกกับมัสนะครับ มัสเนี่ยมันจะดูแบบ ให้ความออกแนวแบบ จะดูว่าหวานก็ได้นะ คือมัสเนี่ยมันมีโทนที่หลากหลายมากครับ แล้วแต่การสกัดของมันนะนะ คือกลิ่นเนี่ยอาจจะไปยังไม่ถึง creamy อะไรมากนะ คืออาจจะเป็นแค่ milky หน่อย ยังไม่ถึงข้นขนาด creamy นะครับ ตัวนี้ เป็นกลิ่นที่ดูแบบหอมมาแล้วก็นึกถึงผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาวอะครับ เป็นชุดราตรีหรือชุดเดรสสีขาวก็ได้อะนะครับ หรือชุดขนนกอะไรสีขาวๆอย่างเงี้ย อืมหรือแม้กระทั่งแบบชุดแบบชุดเจ้าสาวอ่ะคือนึกถึงผู้หญิงที่อยู่ในวันแต่งงานอ่ะก็ได้แล้วก็ใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาดบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับแบบสวมชุดเจ้าสาวขาวบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ อืมเป็นกลิ่นที่บริสุทธิ์แล้วกันนะครับสะอาดไม่พอต้องบริสุทธิ์ด้วยนะกลิ่นนี้ คือเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะ อืม ผมว่ากลิ่นเนี้ยมันค่อนข้าง unique นะผมว่า ไม่ค่อยได้กลิ่นโทนน้ำหอม designer brand ที่ออกมาในโทนกลิ่นแนวนี้นะครับ กลิ่นเนี้ยเนี่ยมันอ่ะฉีดผมว่าฉีดได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยอ่ะนะครับ นะ ฉีดทำงานอ่ะพอได้นะครับคือฉีดไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อืมหรือฉีดแบบไปเดทไป อ่าสังสรรค์ออกงานสังคมก็ได้นะครับตัวนี้ อืมกลิ่นเนี่ยมีความเป็น feminine ค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ เนาะแล้วก็ด้วยความเป็น อี ดี พี นะครับอยู่ได้ประมาณแปดชั่วโมงนะครับบนผิวผมนะ ส่วนกลิ่นที่เป็น skin scent ไปนะครับมันก็จะเป็นกลิ่นของมัสนะครับบวกกับวานิลาแต่ว่าไม่ถึงกับหวานมากนะครับ มันดีตรงที่ตรงกลิ่นเนี่ยมันไม่ได้ หวานมากเกินไปอ่ะผมว่าถึงแม้ว่าอ่ะส้มมันจะเป็นแบบคลีเมนไทน์เนาะส้มหวานแล้วก็บวกกับวานิลาเนาะมันก็จะมีความหวานแล้วก็อีแรงอีแรงแมกโนเลียอ่ะมันก็อาจจะดอกไม้ออกไปในโทนหวานแต่คือกลิ่นเนี้ย ความหวานมันไม่ได้ overpowering อะครับคือมันเป็นหวานแบบ หวานแบบหวานอ่อนโยนอะหวานแบบ หวานลอยๆประมาณนี้นะครับ หอมนะ แล้วก็เป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ผม จะจัดให้อยู่ในหมวดของน้ำหอม addict อะครับคือดมแล้วอยากดมอีกไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
I can hear your sounds, your codes, your language. I wish I could understand.
I can see you, your shapes and colors. I wish I could follow you, at least in one of your journeys, to feel what it truly, clearly means.
From sounds to magnetic places.